บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านปลอบใจ คนอ่อนแอท่านก็ไปปลอบไปลูบหลัง ลูกเอ้ย ลุกขึ้นเถิด วัฏสงสารยาวนานมากนัก ทางข้างหน้ายังไกลมาก ที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยว เธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิด จงกระทำความเพียร กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู นั่น ใช้คำว่าเอ็นดูด้วยนะ ยัง ภิกขเว สัตถารา สาวกานัง หิเตสินา อนุกัมปิเกนะ อนุกัมปัง อุปทายะ กตัง โว ตัง มยา ภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมาก เป็นคำชี้ชวน เป็นคำวิงวอน ภิกษุทั้งหลาย ลูกเอ๋ย กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู หวังประโยชน์ หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่ศาสดาทั้งหลายได้กระทำกับลูกศิษย์ลูกหา แม้เราเองก็ทำเช่นเดียว ด้วยความเอ็นดู ด้วยความปราณี เราก็ทำไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลาย เอตานิ ภิกขเว อรัญญานิ สุญญคารานิ ชายถะ มาปมาทัตถะ มาปัจฉาวิปฏิสารโน อนุวัฏฐะ ภิกษุทั้งหลาย นู่นโคนไม้ นู่นป่าไม้ นู่นเรือนว่าง เธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลัง อยัง โว อัมหากัง อนุสาสนี นี้แลเป็นพระวาจา เป็นถ้อยคำพร่ำสอนวิงวอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลาย ถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเรา ภาษาไทยเราไพเราะไพเราะ เป็นคำชักชวน เป็นคำวิงวอน ปลอบประเล้าประโลมใจยามอ่อนแอ ยามพ่ายแพ้ บางครั้งท่านก็ปลุก ปลุกใจ ปลุกให้กล้า ยอมเป็นยอมตาย ทำยังไง ท่านก็เล่าเรื่องของท่าน นั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่หนี เห็นไหมพระพุทธรูปของเรา ปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมาร มารวิชัย มือหนึ่งวางไว้ในตัก มือหนึ่งวางไว้ในหัวเข่า เราจะเห็นในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆ ที่วัดไตรมิตรที่ทำด้วยทองคำนะ 6 ตัน 6,000 กว่ากิโล ไปมือก็วางไว้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมาร หรือว่าปางมารวิชัย ปางชนะมาร เมื่อพระพุทธเจ้าได้หญ้ามาปู หญ้ากุสะ 8 กำปู แล้วก็ตั้งใจว่า ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราเนี่ย จักเหลืออยู่เลือดและเนื้อสรีระเหือดแห้งไป ถ้าหากเรายังไม่บรรลุธรรม อันความภาคเพียรพยายามของบุรุษพึงเข้าถึงได้ เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมละให้มันตายอยู่ตรงนี้ สังคาเม เม มตัง เสยโย ยยัง เจ ชีเว ปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้กับกิเลสตัณหา ดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้ เรียกว่าไม่ดีให้มันตายไปเลย ถ้าไม่ตายให้มันดี เมื่อพญามารมาไล่หนี หนีนะ ท่านมานั่งทำไมที่นี่ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของเรา เกิดมาจากบารมีของเรา พญามารขี่ช้างคาลิเมขละ บริวารขุนทัพเป็นแสนๆ ล้านๆ เนรมิตแขนเป็นพันๆ อาวุธครบมือ เอามือตบลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินหวาดหวั่นไหว เขาสิเนรุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอำนาจแห่งมาร พวกเทวดาหนีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัว แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้น ท่านก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะหนี ไม่ใช่ของเราซะแล้ว ตั้งใจจะลุก นึกถึงการอธิษฐาน การตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละ พอตั้งใจจะลุกขึ้น กำลังจะโย่ลุกอย่างเงี้ย นึกขึ้นมาได้ก็มือตบหัวเข่าเลย สังคาเม เม มตัง เสยโย ยยัง เจ ชีเว ปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ย จะลุกไปไหน ดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ ชัยชนะก็เกิดขึ้น พญามารก็เลยพ่ายแพ้ พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโห่ร้อง ที่เราได้ยิน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต อายัง มะราชา จัมปาปิมะโต ปะราชโย อุงโค เสยุง โพธิมันเด ปะโมทิตา ชัยยะตถานามะคณาม เฮาสวด ชโยปิ อายัง ที่ว่าบัดนี้ ตถา เทวคณาม พรหมคณาม อินทคณาม นาคคณาม สุปันนคณาม ในขณะนั้นยามนั้น หมู่คณะของเทพ เทวดา อินทร์ พระ